สวัสดีครับพี่น้องครับ ผม Konluk lamchee ครับ สายมื้อนี้ผม Konluk lamchee พาพี่พาน้องมาเล่นสระน้ำครับ มากับหลานน้องสร้างน้อยเพื่อที่จะมาตกปลาเหยื่อเขาครับ ตกปลาเหยื่อข้าวเหนียวบ่รู้ว่าจะหมานหรือบ่หมานเอาน้องช้างน้อยสวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนไปพี่น้องอ่าในส่วนของอ่าอุปกรณ์การหาปลามีนี่ได้อพี่น้องเด้อนี่เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นปั้นข้าวเหนียวหนึ่งปั้นใหญ่ๆเด้อนี่ลงทุนเหยื่อก็คือปั้นข้าวเหนียวนะครับ ตามด้วยในส่วนของนี่ครับเบ็ด เบ็ดขั้นนะครับ เบ็ดขั้น เบ็ดขั้นฝรั่งนี่แหละเบ็ดฝรั่งนี่แหละลอกฝรั่งเบ็ดขั้นฝรั่งบนละง่าวบ่นะครับ พี่น้องแล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นในส่วนของเบ็ด เบ็ดประมาณเบอร์สิบเจ็ดเสียบข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว ของช้างน้อยกี่คัน ของช้างน้อยสองคันนั่นสองคันวานลงไปเดี๋ยวแต่ว่าบ่รู้จะมีตัวหรือบ่มีตัวปลาอยู่ใต้น้ำเด้อครับพี่น้องปลาอยู่ใต้น้ำบ่รู้ว่าจะหมานหรือบ่หมานไปพี่น้องไปตกเบ็ดน้ำกันบรรยากาศการตกเบ็ดนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าจะหมานหรือบ่หมานแต่ว่าในส่วนของปลาอยู่ในสาเนี่ยมีแต่รุ่นบักซ้ำสองฝ่ามือปลานิ่นนะครับพี่น้องปลาตะเพียน
ปลา
สร้างน้อยตกแล้ว
ปลานิลสักหกโล
เดี๋ยวคนละที่จะตก
สามโลสิบสามโลสี่ก็มี
แต่ว่าบ่รู้จะบ่รู้ว่าจะหมานบ่เด้อ
โอ้ใกล้ๆเบิด ใส่โพด
ไอ้เสียงดูนะพูดมากบ่อยปลามันตื่นไอ้ตกไอ้เบะไอ้ไอ้จุดปวดมันตกมันมันไม่พูดไม่จาอะไรมันเงียบๆ
อ้าวโอ้
พูดอย่าพูด
ปลาไม่ไม่ปลา
บ่รู้ว่าจะมีปลาบ่เด้อครับพี่น้องคันมีปลาก็ได้ตัวถ้าบ่มีก็คือคือปลาเนี่ยมันอยู่ในสระน้ำมันจะกินพวกเอ่อเอาอาหารมาให้คือพวกลำพวกหยังเป็นหลัก แต่ว่า
ไม่มีอาหารเลย
แต่ว่ามื้อนี้ก็ช่วงนี้บ่ได้ให้อาหารเขานะครับพี่น้อง
ไม่ให้อาหารก็กินตะไคร่น้ำเอา
ก็เลยเอาแต่ข้าวเหนียว ก็เลยเอาแต่ข้าวเหนียวมาล่อก็บ่รู้ว่าจะหมานบ่เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้ามีตัว
ถ้าถ้าถ้ามีน้ำก็ทำเป็นเหยื่อก่อนเลยก็ได้ค่ะทำเป็นเหยื่อก่อนก้อนๆอ่ะให้โยนไป
อืม เดี๋ยวถ้ามีตัวเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมกับหลานน้อยน้องสาวน้อยตกปลาก่อนเด้อครับเด้ออันนี้จะเป็นอีกหนึ่งขั้นนะครับพี่น้อง
โอ้
โอ้อันนี้เป็นอีกหนึ่งขั้น
โอ้มันติดไม้มาด้วย
อีกหนึ่งขั้นพี่น้องเดี๋ยวก็ลงที่ตกคือกัน เสียบเหยื่อเขาตกเลย เสียบเหยื่อเขาไว้ก่อนเหยื่อเขาเขาก็รอประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นเหยื่อข้าวเหนียวเขาก็รอให้เขาไอ้เป็นก้อนอ้อมๆซะก่อน แล้วก็เอาเบ็ดเสียบ
มีคันสีส้มด้วยนะ
แล้วก็เบ็ดเสียบลงไป เบ็ดเสียบ เบ็ดเสียบลงไป อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของถ้อยถ้อยก็ใส่เอาเป็นถ้อยถ้อยหญ้าสินะครับพี่น้องใส่ลงไปครับ
มันจะโจมต้องเอาคอย
ทั้งหมด ทั้งหมดมีสี่ขั้น มีเสียงนกกาเว้าห้องพร้อม อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
พันไม้เริ่มเอาแล้ว
โอ้ยพี่น้องป้องไปครับ ตกเป็นมื้อนี้บ่ได้ปลาจักตัวมีน้ำซ้ำสะพานผ้าหักพี่น้องเอ้ยโอ้ยพุ่นล่ะสะพานผ้าหักลงไปตามเลยนะครับบ่ได้ตั้งกล้องไป <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี้ได้อพี่น้องเด้อ หลานสร้างน้อยกางเกงเปียกแล้วสะพานผ้าหัก <laughs>